ครับก็สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว EP นี้ วันนี้ก็มาตก คลอง จินดา นี่ฮะดูบรรยากาศครับผม วันนี้ก็เดินทางมาออกจากบ้านมาก็ มุ่งมาคลองจินดาเลย ดูบรรยากาศรอบๆครับ
ว่ามันมีคลองเดียวครับคลองบ่อตะกัว
อ่ะฮะเดี๋ยวก็
ติดตามชมต่อไปนะครับ
ติดตามชมครับว่าวันนี้ทั้งวันเนี้ย
ผลงาน
จะได้ปลาหรือเปล่า
ครับ
ใช่จะดูผลงานกัน ว่าหมายเนี้ย ของจินดาว่าจะได้ปลากลับบ้านไปทำกับข้าวหรือเปล่า
จะ work ไหมครับ
เดี๋ยวยังไงเราค่อยมานับกันครับว่าวันนี้ พวกเราครับ ตอนนี้ก็ นั่งรอเวลานะครับ เดี๋ยวพาไปดูเบ็ด เดี๋ยวดูแนวนี้กัน นี่ฮะ แนวนี้จนยาวไปนู่นเลยครับ มาครับ ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว มันนิ่งฮะมันนิ่งมันนิ่งนิ่งมากเลย ก็ คุยกันไว้ว่าจะลองเปลี่ยนหมายใหม่
ไม่รู้
วันนี้ก็ ถึง หมายละ
เอาอีกแล้ว
ถึงที่หมายละ แต่ เปลี่ยนจากธรรมชาติมาเป็นมาตกบ่อบ้าง
ลองครับลองเล่นมั่ง
มาลองดูบ่อ feel บรรยากาศการตกบ่อฮะ เพราะตกธรรมชาติแล้วไม่ได้แดกมา2 วัน
ไม่ work ไม่ work
ก็อย่ามาลองดูฮะเดี๋ยวฮะ
มาแล้วครับ ฮะ
ถ้าขังแล้วห้ามปล่อยออก
เอาบอกแล้วเหรอ
อะไรนะ
กู
ถ้าขังแล้วอ่ะ
ปล่อยหมดอ่ะ กูไม่สนใจแล้วไม่อยู่
แต่เขาถ้ายังไม่ขังก็นั่นได้
บรรยากาศก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะผม ยังไงครับคุณนุ้นครับ วันนี้เรา
นี่เราลองเปลี่ยน มาตกที่บ่อดูบ้างครับ เพราะว่า ตกหมายธรรมชาติวันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบ ลองมาเอาตกที่บ่อดูบ้าง
นี้เราก็บอกปลานิลใช่ไหม
บ่อปลานิลนะมีปลานิลปลา
เอ้ยพี่กุ้งเป็นปลาอะไรบ้างพี่กุ้ง
จระเม็ดปลานิลปลายี่สก ปลาทูน่า
ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะได้ออกกันกิโล เดี๋ยวตามดูครับผม นี่สุดแยะ
เนี่ยที่ไปตก ที่ลงไปคลองจินดาตัวแบบนี้
ไม่ได้นั่งหรอก
วันนี้เอาข้าวสองจาน
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
นี่นะมา
ตัวเล็กตัวเล็กนะ
เอ้ยเอาเลยดิสะสม
เอาตัวไม่เห็น
เอาสะสมสะสม
มาแล้วครับตัวแรกครับ ไอนินได้ตัวแรกของวันนี้
อย่าพึ่งดิอย่ากดก่อน
ครับ
โลเท่าไหร่นะ 60 บาท
ปลานิลครับ ครับ
บาท
อ๋อเล่นอย่างเดียวนะครับ
มาซ้ายมาซ้ายดูก่อนจะเอาตัวไหน
จระเม็ด
ตัวเล็ก
ไอ้กุ้งใหญ่
ปล่อย
เท่ามันก็เท่ากันเนี่ย
กว่า
ไอหมูมันเดี๋ยวไอหมูเอาไปไงไอหมูออกไปไอหมูซื้อออกไป
พี่จระเม็ดตัวนึง
อะไร
ตัวละ3 โล 50 โลละ
ก็ไปวัดบ้านเดี๋ยวพี่ไปฆ่าไง
พี่ พี่ต้องทำนะพ่อไม่ทำ พี่จะต้องตามพ่อนะ พ่อไม่กล้ามา เอาสิ3 โล
ก็ไงวะเนี่ย
ไอ้โลละเท่าไหร่นะ50 บาทโอเค
โอ้ยคืนไปซื้อ
เอาสิปลานิล ไม่อยากกินเลย
อ่ะไงคุณอ้วน
แค่คนนั่งรถก็เต็มแล้วจะเอานู่นเอานี่ไป
ครับผม นี่ก็บ่ายสองกว่าแล้ว
ยังไงครับสถานการณ์
เอาจะเต็มได้ไง
บ่ายสองกว่าแล้วพอได้ปลาอยู่ เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวพักหนึ่ง
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปกันเยอะ
ไปได้เวลาเราละ
ก็ วัน นี้ก็คงจะได้เวลาแบบกลับเร็วใช่ไหม
ใช่
ต้องไปทำกับข้าวอีก
ต้องไปทำปลาอีก
ปลาเยอะไหมปลาเ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูตอนปลารวมทีเดียวเลยว่ามีกี่ตัวได้กี่ตัววันนี้
โอเคโอเคครับ
วันนี้เราเน้นในปลานิลเน้นในปลานิลปลาอื่นเราปล่อยหมดเลย
20-30 ตัวแล้ว
เราเอาแต่ปลานิลพอเราไม่เอายี่สกไม่เอา แต่ละเม็ดก็ไม่เอาไม่เอาเพราะว่าปล่อยไปจริงๆเราเอา เราปล่อยไป
นี่อันนี้คนที่ได้ปลาจเม็ดคนแรกว่าไงครับ ท่านรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็สบายใจนิดหน่อย
ไม่ปล่อยทำไมอ่ะ คิดว่ายังไงก็ติดอีกใช่ไหม
คิดว่าตัวมันเล็กไป
โลกว่า
ตัวมันเล็ก เราอยากได้สัก2 โลขึ้น
จนป่านนี้คือยังแบบ
ยังนิ่งครับ
ยังนิ่ง
ยังนิ่งอยู่ครับ
ยังนิ่งยังนิ่ง
เพราะว่า
มันไม่กินแล้วเรามัน
จะกลับบ้านแล้วครับ
อ่าฮะก็ได้เวลากลับบ้านกันละ
ไปดูปลา
พอละ เดี๋ยว ผลครับวันนี้เป็นไงผลเป็นไงบ้าง
พอได้ครับเดี๋ยวเรากลับไปทำไปดูผลงานดูผลงาน
ดูผลงานดูผลงาน เดี๋ยวร
เดี๋ยวเรากลับสองตัว
อดูผลงานนะ
กระชังใครอ่ะ
ทางเขา
นี่เลยในร่มในร่มในร่ม
20-30 ตัวดูดิ
นี่ครับผลงานเราวันนี้
ธรรมดาที่ไหน
ก็ได้ปลานิลกับปลาจาระเม็ด
นี่ครับผลงานวันนี้
หมูเอาตัวไปเลยนะเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว
ปลานิลก็10 กว่าตัวได้จระเม็ด
เฮ้ย 10 ตัวก็หมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไปช่างไม่ใหญ่หรอกอันนึงไอ้นี่
อ่ะฮะ ตอนนี้ก็ ออกเดินทางครับผม ออกเดินทางไป
เดี๋
กลับบ้านกลับบ้าน
ยวงวดหน้าตังเหลือซื้อชิงหลิวสักคันว่ะ
กลับบ้านก็วันนี้
ปลานิล3 ตัวโลครับ
ใช่ป่ะ3 ตัวโลใช่อยู่ประมาณ3 ตัวโลก็กำลังกินนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงก็กลับบ้านไปจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็เดี๋ยวเราถึงบ้านแล้วเราจะไปทำเมนูอะไรกันก็
วัดไปโตเหรอ ไอ้นี่
ดูอีกทีครับ
แถวไอ้คุก
วันนี้ก็
เมาไอ้เนี่ย
มีแม่ครัวเหมือนเดิม
ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ได้บอกมาเลี้ยวซ้ายออกบางไอ้บ้านแถว
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับว่าวันนี้เมนูคืออะไรเจอกันครับ
ยังโง่ขนาดนั้นวะ
คุณโน้ตว่าไงครับ
ครับผม
ถึงบ้านแล้วโยว่าไง
ก็นี่ครับปลานิลหมัก สูตรของ น้าไผ่เขาหมักมาอยู่เมื่อกี้ ใส่
นี่ฮะ
เอาเนี่ยครับ อันนี้เราก็เอามาทอด เดี๋ยวเราทิ้งไว้เลยสัก 2 ชั่วโมงเลยแล้วค่อยทอด
อ๋อ อันนี้คือเราร้อนๆฮะเราก็มีน้ำเก๊กฮวย
ใช่
สัก2 แก้ว ให้มันชุ่มคอ
ใช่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 
ใช่ป่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวก็รอให้ปลามันเข้าที่แล้วไปทอดกันแล้วก็มาดูตอนว่าทอดเสร็จหน้าตาจะเป็นไง
ทีหลังอย่าบอกว่าไปตกปลากันนะไปเก็บผักบุ้งเหมือนไอ้ดำอ่ะเฮ้ยเราจะไปไม่ใช่
ปลาทอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นปลานิโกนิดหน่อย
ข้างเยอะ
มาแล้วปลาก็เสร็จแล้วครับ
ตัวเนี่ยนะ เอาละ
นี่ฮะ
เออ
ปลาที่เราหาไม่ได้วันนี้ฮะ ก็ ทอดเสร็จ
มันจะกินได้ปะล่ะ
แล้ว มันก็เป็น
ข้าวแล้วเร็ว
เพื่อนจบคลิปวันนี้เพื่อน
ครับผมปลาที่เราได้วันนี้ครับก็เอามาทำกับข้าวเอามาทอด
แล้ว
เอามาทอดครับมาทอด
ทอดนี้ทอดนี้นี่ไปได้มาใช่ป่ะ
ได้มานี่ก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปได้มาหลายตัว
ใช่ วันนี้เราได้มากี่โลดีกว่าได้เร็วตอนช่างออก
ได้ประมาณสัก3 โลได้มั้ง
3 โลได้ก็อยู่ประมาณ10ตัวนะ
ใช่
อันนี้ก็ประมาณไซส์นี้ฮะประมาณ10ตัว
ไปดีครับ
แล้วอาทิตย์หน้าครับว่าไงครับอาทิตย์หน้า
ทีหน้าก็เช้าเราก็จะไปหมายธรรมชาติก่อนครับ
แต่ก็ยังไม่รู้นะไม่รู้ที่ไหน
ยังไม่แน่ใจครับ
คือช่องเราคือต้องหมายธรรมชาตินำก่อน
หมายธรรมชาตินำก่อนครับ
แต่วันนี้ไม่พี่เขาชวนไปตกบ่อใช่ไหม
ครับครับ
งั้นก็เดี๋ยวที่หน้าเราก็หมายธรรมชาติก่อน
หมายธรรมชาติก่อนครับแล้วถ้า
มันไม่ได้ปลาไงก็ <laughs> ค่อยไปบ่อ
ค่อยไปหาบ่อที่แบบปลาเยอะๆหน่อย
โอเคงั้นเราเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ
ครับผม
โอเค